สวัสดีค่ะ วันนี้เพจชมเลยนะคะ จะมาแนะนำสมุนไพรใกล้ตัวอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นมะแข่นเมืองเลยค่ะ เรามาดูลำต้นของเขานะคะ เห็นหนามไหมคะ ลำต้นของเขาจะมีลักษณะเป็นปุ่มปมเป็นหนามแหลมๆที่ปลายยอดของเขานะคะ เวลาเก็บก็ลำบากเหมือนกันนะคะ แต่เราก็ต้องใช้วิธีการนะคะ ในการเก็บมะแข่นนะคะ มาเป็นอาหาร หรือมาเป็นผัก หรือนำมาเป็นเครื่องเทศ ที่ใช้ในการประกอบอาหารค่ะ ต้นมะแข่นต้นนี้นะคะ ปลูกไว้ประมาณเข้าปีที่ 7 แล้วค่ะ ปลูกไว้2ต้นค่ะ ค่ะต้นนี้นะคะ ติดลูกแล้วค่ะ ได้กินผลของเขาประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ ตุ่มหนามของเขาตรงนี้จะไม่แหลมเพราะว่าเราใช้มีดถากค่ะ เราใช้มีดถากนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ ยังเป็นตุ่มแหลมๆเป็นหนามแหลมๆอยู่นะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะ ปลูกคู่กันไว้ค่ะ แต่ยังไม่ติดผลนะคะ เปลือกเขาจะมีสีขาว ซึ่งบางคนก็บอกว่าเป็นต้นตัวผู้หรือเปล่า ไม่ได้ติดลูกให้เรากินเลยนะคะ แต่เราก็จะปลูกคู่กันไว้นะคะ เห็นไหมคะว่า หนามของเขาที่เราตัดออกนะคะ ก็จะทู่ค่ะ เวลาปีนเก็บหรือว่าใช้บันไดในการเก็บผลของเขาก็จะง่ายขึ้นสะดวกขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะเป็นการถากหนามของเขานะคะ เราถากได้สูงเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นค่ะ ส่วนปลายยอดของเขาหากเราจะเก็บ เราก็ใช้ไม้สอยเอาค่ะ เพราะว่ากิ่งของเขาก้านของเขาจะเปราะบางมากเลยค่ะ ยิ่งตัดแต่งกิ่งหรือทำสาวให้เขา ให้ต้นเตี้ยลงค่ะ ไม่ให้สูงมากจะได้สะดวกในการเก็บนะคะ หรือถ้าเขาต้นเตี้ยเนี่ย เวลาเราตัดแต่งกิ่งแล้วเนี่ย กิ่งของเขาก็จะแตกยอดออกมาเป็นพุ่มนะคะ ใบของเขาก็จะเป็นลักษณะคล้ายขนนกนะคะ เป็นพุ่ม นกหรือมดนะคะ ชอบไปทำรังอยู่บนยอดต้นของต้นมะแข่นนะคะ มะแข่นเนี่ยบางคนก็คล้ายบอกว่าเป็นต้นมะขวงไหมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เพราะยายชมเองเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเลยมาตลอด ก็ไม่เห็นใครเรียกว่ามะขวงนะคะ รู้แต่ว่าเป็นมะแข่นของเมืองเลย ที่เราใช้ในการกินเป็นผักหรือใช้ในห่อหมกหน่อไม้นะคะ เห็นไหมคะยอดของเขานะคะ ถ้าติดช่อดอกจะเป็นพวงแบบนี้ค่ะ ปลายยอดจะเป็นมะแข่นนะคะ อันนี้ลูกขนาดกลางนะคะ ถ้าชาวบ้านเก็บไว้เยอะก็จะมัดเป็นพวงค่ะ ลูกแก่แล้วก็จะออกเป็นสีแดงๆแบบนี้ค่ะ เม็ดข้างในจะเป็นสีดำค่ะ เราสามารถตากแห้งไว้ได้ค่ะ ถ้าเขาแห้งแล้วเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยจะคล้ายหมาล่านะคะ เกือบ 100% เลยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นมะแข่นของเมืองเลยค่ะ เป็นผลไม้และเป็นเครื่องเทศนะคะ เป็นผักเคียงนะคะ ช่วยชูรสชาตินะคะ มีรสซ่าลิ้นนะคะ ช่วยกระตุ้นต่อมน้ำลายของเรานะคะ ให้กินอาหารได้อร่อยด้วยค่ะ เราสามารถนำมาตากหรือผึ่งไว้นะคะ กินไว้ได้นานๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ว่ามะแข่นของเรามีประโยชน์ทำเป็นน้ำพริกก็ได้ค่ะ หรือเป็นผักเคียงก็ได้ค่ะ เรามาปลูกมะแข่นกันนะคะ เป็นผักและสมุนไพรในตัวเดียวกัน สวัสดีค่ะ